สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องPaluckStudioครับ วันนี้เป็นเรื่องของ Warhammer Age of Sigmar ใน 4th Edition นะครับ Edition ที่ 4 น่าจะมาประมาณเดือนมิถุนายนนี้ วันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการอ่าน Warscroll ครับผม หรือการ์ดความสามารถของตัวละคร มีการปรับแต่งนิดหน่อยครับ จากเดิมที่พลังชีวิตเนี่ยเราเรียกว่า Wound ถูกไหมเขาเปลี่ยนเป็น Health เพราะเขาบอกว่าพอเรียกว่า Wound เนี่ยมันดูเหมือน unit บาดเจ็บอยู่แล้ว พอเป็น Health เนี่ยมันดูว่าเฮ้ยเนี่ยคือพลังชีวิต unit จริงๆ ก็เลยเปลี่ยนชื่อ ในลิงก์ที่ผมให้ไว้เนี่ยครับ มันเอาไว้อ่านเรื่องของ Warscroll ของ unit ก็คือการ์ดความสามารถนั่นแหละ unit นี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไล่ให้ฟังทีละอย่างนะฮะ อย่างการ์ดใบนี้เนี่ย มันคือ Warscroll ที่ของ Stormcast Eternal Liberator ครับ มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 ครับ Move 5 นิ้ว unit นี้เนี่ย สามารถเดินได้ไม่เกิน 5 นิ้ว ข้อที่ 2 Health หรือ Wound ครับ unit นี้มีเลือด 2 ต่อตัว ถ้าเกิดโดน damage ครบ 2 ก็ตาย 3 Control เอาไว้ยึดจุดครับ เช่น จุดที่ต้องยึดเนี่ย เราเอาไป 5 ตัว5คูณ1มี 5 แต้ม ถ้าเกิดศัตรูมี 10 แต้มเขาได้จุดนั้นไปนะฮะ วัดตรงนี้ 4 ครับ save 3บวก เวลาที่ศัตรูยิงมาแล้ว hit wound ก็ต้องวัดนะครับว่า save ได้หรือเปล่า ยิ่งน้อยยิ่งดี ถ้า save 3บวกคือ โอ้ย wound เข้ามาแล้วครับ ทอย save ครับผมออก3บวกก็คือไม่โดน damage 5 คือชื่อครับ Liberator 6 อยู่ตรงนี้ครับ keyword ของ unit ครับผมเป็น Infantry ทหารราบแชมเปี้ยน อยู่ฝั่ง Order ก็คือฝั่งคนดีนั่นแหละ Stormcast Eternal กับ Warrior Chamber นี่ไม่แน่ใจ keyword ใหม่หรือเปล่า keyword ของ unit ครับผม 7 คือ อาวุธที่ unit นั้นใช้ ถ้าเกิดว่าไม่มีคำว่า Range Weapon เนี่ย ก็คือตีประชิดอย่างเดียวอย่างเนี้ย ตีประชิดล้วนๆครับ Attack 2โจมตี 2 ครั้ง Hit 3บวกคือทอย ตีออกเกิน 3แปลว่าตีโดน แล้วก็ to wound ที่3บวกครับ ถ้าเกิดว่า hit แล้วกี่ลูกเอามาทอย wound ใหม่ ออกเกิน3บวกถือว่า wound ครับผม Rend คือ AP เจาะเกราะ เช่นคุณตี unit save 3บวก rend 1คือเป็น4บวกครับ แล้วก็ damage ก็คือ 1 ตัวนี้เขาบอกว่า โมเดลทุกตัวของกองเนี้ยเนี่ย ใส่อาวุธที่เรียกว่า Warhammer คืออันนี้ เฮ้ย มันชื่อ Warhammer จริงด้วยวะ ชื่อเหมือนเกม แล้วก็ ในกองนี้ครับ มีหนึ่งตัว ที่เป็น เหมือนหัวหน้าที่ถือสิ่งที่เรียกว่า Grand Hammer แทนครับผม ก็จะเป็นอันนี้ ตี2ครั้ง hit 3บวก wound 3บวก rend 1แล้วก็ damage 2สุดท้ายครับ Passive ตัวนี้คือความสามารถนะ Stalwart Defender unit นี้มีค่ายึดจุด control เนี่ย เพิ่มขึ้น 3 หน่วย ถ้าเกิด อยู่ใน โซน ของเรา Friendly Territory นั่นเป็นโซนเริ่มต้น โซนที่เรา deploy unit ตอนแรกครับ น่าจะเป็นตรงนั้น ก็อ่านง่ายขึ้น คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือดูจบรู้เลย แล้วก็มีรูปให้ดูด้วย อ่ะ จะได้รู้ว่าเป็น unit ไหน แต่มันไม่ได้บอกนะว่าไอ้กองนี้มีได้กี่ตัว อาจจะต้องรอดู ในอนาคตนะฮะ แล้วก็ตรงนี้สำคัญเลยมันบอกว่า นี่ อ่ะ ตรงนี้เป็นไง crit mortal ตรงนี้ มันบอกว่าถ้า crit เนี่ย ติด mortal คืออะไร critical เนี่ย คือ ถ้าเกิดทอย to hit ออก 6 ถือว่า crit ครับผม แล้วถ้าเกิดเป็น mortal เนี่ย มาทำเป็น mortal damage หลายคนงง เฮ้ย mortal damage คืออะไร มันคือ mortal wound ใน edition เก่าๆแหละ แต่อันนี้เรียกเป็น mortal damage ก็ถ้าเป็น mortal damage ก็จะ ทอย save ไม่ได้ต้องใช้ วาดแก้ เก่งนะเนี่ย Liberator มันขายของนี่ว่ะ ตัวแรกมาเก่งเลย อ่ะ ส่วนตรงนี้ฮะ ถ้าสังเกตดูเรื่องของ ability เนี่ย เห็นสีตรงนี้ไหมจะมีสีด้วย สีแล้วมีรูปวงกลมตรงคำว่า passive เนี่ย มันจะบอกว่า แต่ละสี เป็นการบอกว่าความสามารถของเราเนี่ย ใช้ได้ในช่วงไหน เริ่ม turn hero phase movement phase shooting phase charge phase combat phase end of turn เนี่ย มีสีไม่เหมือนกัน แล้วก็ ability จะบอกว่า ถ้าเป็นวงกลมคือ control ability เพราะอย่าง Stormcast Liberator เนี่ย เป็นกลมๆเห็นไหมความสามารถคือเกี่ยวกัน control ยึดจุด ดูง่ายดี คุณจะได้ไม่ต้องสับสนว่า เฮ้ย ความสามารถนี้มันใช้ตอนไหน ดูจากสี สงสัยว่าความสามารถใช้ตอนไหนดูจากสีนะฮะ แล้วก็ความสามารถเกี่ยวกับอะไรดูจากไอคอน อ่ะ อีกสักตัวอย่างหนึ่งแล้วกัน Nagash ครับผม Supreme Lord of the Undead คือตัวนี้ นี่ตัวนี้เลย เก่งไหม เก่งเหมือนเดิมครับ แต่ต้องดูที่แต้มฮะ อย่างตัวนี้เนี่ย passive บอกว่า ถ้าเกิด โดน damage เกิน 10 ขึ้นไป Power level -3 subtract 3 from its power level ไม่รู้มีผลยังไงอันนี้ ต้องรออ่าน เห็นไหมเป็นสีดำ passive ติดลบ start of turn รู้เรื่องเลย แล้วก็ passive อีกอันหนึ่งครับเป็นรูปพระอาทิตย์ อันนี้ special ability ครับผม Start of Power เวลาไล่ spell ครับ บวก 2 แต้มทันทีเลย ถ้าเกิดไล่ไม่ติด สามารถไล่เวทต่อไปได้ ไม่ได้โดนห้าม ผมคิดว่าในการไล่เวทนะครับ สมมติคุณไล่ได้2เวทขึ้นไปเงี้ย ถ้าเกิดคุณไล่ไม่ติดปุ๊บ คุณจะไล่เวทอื่นไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณมีคาถาของนากัสอยู่ก็คือไอ้ passive อันนี้เนี่ย คุณจะไล่ได้จนกว่าจะครบโควต้า โดยที่ไม่แคร์เลยว่า คุณไล่พลาดหรือไม่พลาดนะผม ค่อนข้างดูดีนะเนี่ย อันนี้โกง Hand of Dust ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn ตอนจบ turn ครับ เช่น จบ turn แล้วครับ มา ผมใช้ Hand of Dust ครับ เลือกฮีโร่หรือ monster ที่สู้กับนากัสอยู่คือแบบเข้าถึงตัว ความสามารถคือให้คุณเอาเต๋าหนึ่งลูกซ่อนไว้ในมือซ้ายหรือมือขวาก็ได้อย่าให้เขาเห็น แล้วยกขึ้นมาครับ ฝ่ายตรงข้ามเลือก ถ้าเกิดเลือกข้างที่มีลูกเต๋าอยู่ ฝ่ายตรงข้ามไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าเกิดเลือกข้างที่ไม่มีลูกเต๋า unit ที่สู้นากัสตายเลย เฮ้ย เฮ้ยเก่งนี่หว่า วิ่งไปชนใครปุ๊บ จบ turn ทอยเต๋าไอ้ไม่ซ่อนเต๋าให้เลือก ถ้าเลือกแล้วเจอเต๋ารอด ถ้าเลือกแล้วไม่เจอเต๋าตาย เฮ้ยเก่งว่ะอันนี้ชอบ อันนี้ใช้ตอนจบ turn นะเห็นไหม เป็นรูป offensive ability คือความสามารถในการโจมตี ถูกต้อง แล้วก็สีนี่คือตอนจบ turn end of turn สีเดียวกัน ถัดมาครับ เป็นรูปธง รูปธงคือ rallying ability ใช้ตอน rallying ก็คือจังหวะ rally phase ท่านี้บอกว่าหนึ่งครั้งต่อหนึ่งการต่อสู้ในช่วง hero phase ครับ เลือก unit ที่เราตายเป็นหนึ่ง unit ที่ไม่ใช่ฮีโร่ไม่ใช่ unique นะฮะ แล้วก็อยู่ในระยะของนากัสเนี่ย 12 นิ้ว เสก unit นั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมาครับ คือชุบดื้อๆเลยครับ1 unit ที่ไม่ใช่ฮีโร่ไม่ใช่ unique ชุบได้เลยอ๋อแล้วเวลาชุบขึ้นมาครับ ต้องอยู่ห่างจากศัตรูเกิน 9 นิ้วด้วย อันนี้ดูดีมาก สุดท้ายครับเป็นเวทครับ เวทก็จะเป็น Special Ability สีนี้ อันนี้น่าใช้ในช่วงของ Hero Phase เหมือนกันนะเนี่ย สีเดียวกัน Hero Phase Invocation of Nagas เลือก unit 1 unit ที่มองเห็นในระยะ 18 นิ้ว แล้วร่ายเวทครับผม คิดง่ายๆ ถ้าเกิดเป็นศัตรู ร่ายสำเร็จทำ D3 Mortal Damage ใส่มัน ถ้าเป็น unit ฝั่งเดียวกันที่อยู่ฝั่ง Dead นะครับ เลือกหนึ่งอย่าง unit นั้นเนี่ย ได้รับความสามารถหวาด5บวก จนจบ turn หน้าของเรา หรือ unit นั้นเนี่ย จะสามารถชุบ unit ที่ตายไป ให้ ฟื้นคืนชีพกลับมาที่เลือดของ unit ที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ย ต้องไม่เกิน 3 ครับ เช่นเป็นซอมบี้ 5 ตัวเงี้ย ตายไป 3 ชุบก็ชุบ 3 ตัวขึ้นมาได้เลย อันนี้ความสามารถเวทของเขานะฮะ ตามนี้เลยฮะ ก็ถามว่าอ่านยากไหม มันง่ายกว่าเวอร์ชันก่อนนะ คือเหมือนตอนนี้ทาง Games Workshop พยายามให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้ง่ายขึ้น อ่านได้ง่ายขึ้น จะได้ดึงดูดคนเล่นใหม่มาด้วย ผมคิดว่าเหมือน 40K ปัจจุบันเนี่ย มันค่อนข้างเล่นง่ายแล้ว แม้ว่าสมดุลจะระเบิดไปนิดนึง แต่ถ้าเป็นของ AOS เนี่ยครับ ปกติก็ง่ายอยู่แล้ว ถ้าเป็นเวอร์ชันใหม่ 4th Edition เนี่ยผมว่าน่าจะง่ายขึ้นอีก ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อน ก็คิดว่าในปีนี้คอนเทนต์ AOS จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทั้งเรื่องของการ gameplay แล้วก็เรื่องของเนื้อเรื่องด้วย หวังว่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนถูกใจกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ลิงก์ของโพสต์นี้เนี่ยผมแปะไว้ในช่วงรายละเอียดของคลิปนะครับ โอเค แล้วเจอกันครับ brother.